สวัสดีครับ ผม Hnumtongdang แหลงแรเตือนครับ วันนี้ Hnumtongdang มาอยู่ที่สถานีรถไฟตรังครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดตรังครับผม เรามาเที่ยวครับผม เราไม่ได้มารอรถไฟที่จะไปไหน <laughs> มาเที่ยวถนนคนเดินครับผม แต่ว่าโชคดีเหลือเกิน ฝนตก ผู้คนก็เลยน้อย นี่มารอรถไฟไปไหนนี่ ไปธุระเลย <laughs> นี่ครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนของสถานีรถไฟตรัง ก็จะเป็นชานชาลา แหม สถานีแห่งความรัก นี่เลยครับผม บรรยากาศ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน
นี่คือเหตุการณ์ตอนคนอื่นมา พี่น้องเยอะแยะหมดถนนคนเดินจังหวัดตรัง โอ้ย น่าไปจริงๆ พี่น้องเออ และนี่ก็คือเหตุการณ์ตอน Hnumtongdang มา เฮ้อ คนมาไม่พึดพี่น้องเออ จัดไม่เจ๊กจริง อีไปในสักทีหนึ่ง นี่แหละพี่น้องเออ ถนนคนเดินจังหวัดตรัง Hnumtongdang จัดกรองจริง ไปวันเดียวก็จัดงานของจังหวัด คนก็เลยแบ่งไปงานจังหวัดพี่น้อง เหลืออยู่ร้านค้าไม่กี่ร้าน นี่น้องสาวเขียนตานะคะ เดี๋ยวจะมากินมังคุดกัดไอเลกัน ว่ามันตีหรอยไหม กินแล้วนะคะ จ้าดหรอยกรอบหวานเจี๊ยบ ติดเม็ดหน่อยๆ หรอยก้ามา 20 บาท
ตลาดนัดคนเดินนี่ก็จะอยู่หน้าสถานีรถไฟตรังเลยพี่น้อง นี่แหละติดกับสถานีเลย ซึ่งเราก็มาเดินมาเที่ยวมาชมกันตรงนี้ได้ แต่วันนี้พอดีฝนมันตกพี่น้องเออ เปล็ดเม็ด แต่ก็ยังมีพ่อค้าแม่ขายเยอะแยะ ใช้ได้พี่น้อง แต่ว่าคนไปเที่ยวงานจังหวัดหมด ถึงทีนี้ก็เหลือแม่ค้าไม่เท่าไร แต่ยังร้อยๆ ปีมาเที่ยวกันเลยพี่น้องมา